สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้โบนัสบ้านนาพาพ่อแม่พี่น้อง มาไหว้เจ้าแม่ตะเคียนทองเด้อค่ะมาขอโชคลาภนำกันค่ะ อยู่ภายในบริเวณวัดบ้านตากแดดนะคะวัดศรีตัดสารามค่ะ ที่เห็นนี่ก็จะมีกางเต็นท์ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวขอไปเบิ่งนำกันเลยค่ะ เบิ่งคุณยายขออนุญาตทานนี่เด้อ <laughs> ได้ตัวใดได้ตัวใดล่ะเนาะ
จะหกคนว่า
หก
นี่
บ่
เบิ่งจังนึง
ใช่ข่อยเขาไปเบิ่งแนมแน่
เบิ่งจังสี่คือเลขเก้านี่นี่นี่เบิ่งจังซี่นี่มันเวลาขึ้นจังซี่ก็คือนี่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 
ขออนุญาตเด้อ อ๋อ แม่นเบิ่งอยู่ในนี่เห็นเป็นเลขเก้า
นี่เออนี่นี่นี่คือเลขเก้าบาดมาเบิ่งจังสี่คือเลขหกนี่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 เลขหกนี่นี่นี่อันหนึ่งนี่
อืม อืม
นี่ ข้อยเห็นยามได้
เห็นตัวเดียวบ่
ข้อยเห็นยามได้ข้อยเห็น แต่เห็นเก้าเช่นนี้นี่
อืม
แต่กี้ข้อยเห็นแต่หก
เออแม่นอยู่เนาะหมองนี้เนาะนี่
คือบ่อยู่ในโทรศัพท์เบิ่งกัน
คืออยู่คืออยู่
9669หมายเลขไทย
9669บ่
ว่าจะตัว
<laughs>
นี่เด้ผู้คนเบิ่งว่าหั่น
เอาเด้อคุณยายเพิ่นว่า9669
ผู้คนมาเบิ่งว่าหั่น
หัวเข่า
คนกระทายเอานี่คักคัก
บ่โอ้ในใบนั่นนำบ่
นี่
ต้นอีหยังก่อนนะ
นี่มาทายเอาที่
นี่
ใส
เห็น่สักคักอีดี
นี่
นี่72 นี่
7227
อู้อีหลี72
เออ คักคัก
จอยบ่อยมันมามันก็มาเอาโลด
สิไม่ดูล่ะใส่หม่องใด
ดีดีเจ็ดดีสองดี
อ๋อ 72 อืม
เออ เบิ่งที่นี่
ของแท้เลยเนาะ 72ลองเบิ่งเด้อติ
อืม อืม
เพื่อโชคดีมีโชคมีลาภ
มันมามันก็เห็นโหลดนี่
มามันก็ลวงใส่โลด
นำเพิ่นเพิ่นให้บ่จัก
เออว่ามันก็ลวงสรุปก็เห็นเพิ่นมันก็ถ่ายเอา
แม่นอยู่72แม่นอยู่
เห็นคักคัก
คือชัดเจนแท้ 72อืม
เออ
นั่น
จักสิเป็นไทยจักสิเป็นลายเพราะว่าเบอร์แรกมันหลายเลข
72 บ่
แต่ว่าจักเลขก็ว่า
ข้อยละเล่นแต่เลขไทยเลขแนวอื่นยังบ่ทันได้เล่นลองเบิ่งอยู่
โอ้ก็เลขน้อยเลขหยังแน่
เออเลขน้อยเลขลาวเพิ่นละ
สามน้อยเพิ่นได้เบอร์แรกโอ้สามอย่าง
บ่ โอ
อีจ้อยละ5 โมง6 โมงทุ่มหนึ่ง
อืม โอ้ลองเบิ่งลองเบิ่งคันซั่น ไปลองนำเจ้าหญิงเบิ่งติ <laughs> เออ โอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ย่าตะเคียนเนาะ เจ้าย่าเพิ่นว่าไทบ้านเพิ่นว่าเจ้าย่าเนาะเพิ่นอายุ1,000 ปีพุ่น เออเจ้าแม่ก็คือเป็นแม่ล่ะเนาะเพิ่นอายุหลายแล้วเพิ่นก็เป็นเจ้าย่าล่ะเนาะหั่นนี่เนาะ ลูกหลานขออนุญาตถ่ายอีกเทื่อหนึ่ง
ไปดวงจักหลอกไปดวงจักหลอกจักหลอก
นี่แนมแนมแนม แนมแนม
เอ๊ะ ไหน
640บ่640
เออเลขสี่คืออยู่
นี่ก็หก นี่ก็หก
หก
หก ตัวนี้เป็นเลขสี่ตัวนี้ก็เลขศูนย์
เออ640ว่าสั่นเอา เจ้าย่าเนาะเพิ่นให้โชคให้ลาภหลายแล้ว เอามาเบิ่งคาถาบูชาเพิ่น คาถาบูชา เจ้าแม่ตะเคียนมหาลาภ แป้งก็มี โอ้ย เบิ่งเด้อค่ะเบิ่งเด้อนี่ผู้เพิ่นถือผู้เพิ่นมีโชคนำเนาะเพิ่น เอาชุดมาให้งามๆเลยค่ะเอาชุดมาให้เจ้าย่างามๆเลย หนึ่งสองสามสี่ สี่ห้าชุดละเด้อค่ะเด้อนี่ เอ้าทางนี้คือทางนี้เพิ่นคือเป็นแนวนี่ล่ะ หึเพิ่นเอามาเพิ่มอีกบ่ เพิ่นเอามาเพิ่มอีกบ่หรือว่าหัก
จากเป็นจากนี้ได้ที่รถแมคโครมันงัด แตก
อ๋อที่ว่า
แมคโครงัดแตก
มันหักเพิ่นหัก ค่ะก่อนหน้านี้ได้มีคนนำเศษไม้ตะเคียนออกไปนะคะ แล้วที่นี่ฝันค่ะ ฝันหลายอย่างเลยจนอยู่บ่ได้พุ่นละค่ะ จนได้นำกลับมาไว้ที่วัดคือเก่านะคะเศษไม้ตะเคียนที่เพิ่นเอาไปค่ะมาเบิ่งนำกัน มีตัวใด เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่
ไม่ใช่นี่มาอ่านจะมีตัวไปแวะเฮียนบ่เห็นมาหา หานซื่อๆ หาน มาตะเฮียนตะปุงเอานมไปล้าง